ครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็จะ มาประกอบ ทุก ชิ้นส่วนเข้าด้วยกันนะครับแต่ก่อนอื่นเราก็จะต้อง ทากาวก่อนนะครับ ก็เริ่มทาตั้งแต่ ปีกไว้รอเลยนะครับซึ่งปีกเนี่ย ก็จะติดเป็น ส่วนท้ายๆนะครับแต่ก็ ทาไว้ก็ไม่เสียหายนะครับ พอทาปีกเสร็จ ต่อไปนะครับฐานรองปีกก็ทาได้เลยนะครับ ฐานรองปีกที่เราทำเนี่ยนะครับก่อนที่เราจะติดลำตัวนะครับเนื่องจากข้างบนเนี่ยมันมี รอยต่อของ มุม ของปีกซ้ายและขวานะครับดังนั้นตรงนี้เราจะต้องทำ ร่องเพื่อที่จะ วางปีกได้สนิทนะครับก็คือเราจะใช้ สันฟุตเหล็กนะครับกด ให้เป็นร่องนะครับข้างบน พอกดเสร็จแล้วปุ๊บทากาวนะครับ ก็พยายามทาให้ ทั่วนะครับแต่ไม่ต้องหนา บนและล่างเลยนะครับ ทาไว้รอเลย พอแห้งก็จะได้ติด ทีเดียวนะครับ ต่อไป ก็จะเป็น ชุดหางนะครับหางก็จะมีหาง หาง ระดับนะครับหางระดับเราก็จะ ทาบริเวณที่เรา ขีดเส้นไว้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น หางดิ่งนะครับหางดิ่งนี้จะวางบนหางระดับนะครับเราก็จะทา เฉพาะ บริเวณ ที่ เราจะ กดติดเท่านั้นส่วนบริเวณที่เราจะบังคับ ให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเราไม่ต้องติดนะครับ ส่วน หางระดับเราก็ต้องติดด้านบนและล่างด้วยนะครับ ตรงกลางนะครับ ซึ่ง บริเวณนี้เราจะ ต้อง ติดเทปใยสับปะรดอีก ทีนึงนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยตัว ไม้ ลำตัวนะครับเราก็จะต้องติด เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะติด ด้านบนนะครับ ทากาว ที่จะติด แผ่นหางระดับก่อน นะ ทีนี้ ก็รอให้ กาวแห้งเซตตัวนะครับทีนี้ในระหว่างที่รอกาว แห้งเนี่ยเซตตัวเนี่ยนะครับเราก็จะ มาทำตะขอสำหรับ เกี่ยวเครื่องร่อนนะครับ ผมก็จะใช้ ลวดเสียบกระดาษนะครับลวดเสียบกระดาษ ขนาดเล็กนะครับ เราก็มา คลายออกนะครับดึงออกให้เป็น เส้นตรงนะครับให้เป็นเส้นตรง เป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับ หรือบางท่านก็อาจจะใช้ลวดนะครับตัดเลยก็ได้ พอดึงออกมาเส้นตรงแบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ผมก็จะพับครึ่ง หรือ อทำให้เป็นเส้นคู่นะครับ พับเข้าหากัน นะครับ ซึ่ง พอพับเข้าเป็น เส้นคู่นะก็จะทำให้ มีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับ พอพับเข้ามาเส้นคู่เสร็จแล้วนะครับเราจะใช้คีมนะครับเราจะมองเห็นไหมนะครับ บีบบริเวณตรง ปลายนะครับให้เกิดเป็นเหมือนตัว L นะครับ ไม่ต้องเอาไว้ยาวนะครับเอาไว้สำหรับ เกี่ยวยางนะครับ นิดนึงนะครับ ถ้ายาวเกินไปก็จะทำให้เวลาเราปล่อยแล้วเกิดการ เกี่ยวดึงหลังถอยหลังก็ทำให้เครื่องร่อนของเรา กระชากนะครับปีกฉีกได้นะครับ เคยเจอนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ตะขอเสร็จแล้ว เส้นหนึ่งเนี่ยก็จะ ตัดนะครับอีกเส้นหนึ่งเนี่ยก็จะทำเป็นงอขึ้นข้างบนนะครับมีขึ้นข้างบนแล้วก็งอข้างล่างเนื่องจากว่า เราจะ ปักเข้าไปที่ ลำตัวนะครับไม้ลำตัว เพื่อความแข็งแรงนะครับไม่หลุดนะครับงอขึ้นประมาณนี้นะครับ มันจะเห็นไหมนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะตัดออกนะครับเท่ากับ ความ เส้นผ่าขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของ ไม้นะครับ นิดเดียวนะครับ ต้องเหลือไว้เยอะนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ส่วนที่เหลือที่เป็นตัวยาวตัวนี้เราก็จะหน้าแนบไปกับ ตัวลำตัวของเครื่องร่อนแล้วก็ใช้เทปใยสับปะรดพันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเสร็จ สำหรับการทำตะขอนะครับอันนี้สำหรับเตรียมไว้ นะครับทำในขั้นตอนต่อไป อ่ะหลังจากที่กาวแห้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะติด แทนหาง ระดับ นะครับ เวลาติดเนี่ยให้เราเว้นส่วนปลายไว้ประมาณสัก หนึ่งเซน หรือ หนึ่งจุดห้า เซนนะครับกรณีที่มือ เราใหญ่นะครับ ผมจะไว้ประมาณสักหนึ่งเซน ประมาณนี้นะครับ ให้เหลือไว้ประมาณนี้ไว้สำหรับจับ ยาง นะครับ ทีนี้พอติดเสร็จตรงนี้นะครับต่อไปก็คือ แทนหางดิ่งนะครับหางดิ่งตัวนี้เราจะติดบนหางระดับนะครับ ก็ ตรงปลายนะครับให้อยู่ตรงเส้นกึ่งกลาง ลำตัว นะครับแล้วก็เล็งด้านหลังให้ตรง หลังจากนั้นก็กดลงไปนะครับ อ่ะพอกดลงไปแล้วก็ จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ พอได้ลักษณะแบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เอ่อเพื่อความ แข็งแรงนะครับเราจะใช้ เทปใยสับปะรด ติดนะครับระหว่างไม้ลำตัวกับหางระดับ แล้วก็หางดิ่งกับหางระดับนะครับ ติดก็ ติดนิดเดียวครับไม่ต้องเยอะ เช่นเคยนะครับ ตัดนิดเดียวนะครับ ติดไปที่ ไม้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ สันฟุตเหล็กนะครับกด ลงไป นะครับให้ติดระหว่างไม้ ลำตัวกับ แผ่นหาง ระดับ นะครับก็จะประมาณนี้ นะครับ ต่อไป หาง ดิ่งนะครับหางดิ่งเนี่ย จะติดทั้งสองข้างนะซับซ้ายและขวา อันนี้ ก็จะช่วย ให้เวลา มันหลุดมันตกกระแทกหรือว่า เวลาที่เรา เอ่อ ปาขึ้นไปแล้วมันไปชน โต๊ะเสาอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะ ไม่หลุด นะครับ หรือเวลาเราจะ ปรับให้มันเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งเนี่ย นะครับ มันก็จะ ไปด้วยกันทั้งสองข้างนะครับ ติดไปนะครับ พอติดเสร็จแล้วก็ เล็งนิดนึงนะครับ เล็งให้ตรงนะครับ พอตรงได้แล้วที่แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะ ติด ฐานรองปีกนะครับ ฐานรองปีกเนี่ยผมก็จะวัด ขยับเข้ามานะครับ ก็คือประมาณ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะครับ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร จะเป็นจุดที่เรา ติดฐานรองปีก ก็วัดเพิ่มไปอีก นะครับปีกเรายาวแปดเซนนะครับ ก็จะประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยต่อไปก็คือทา ที่ กาวที่ลำตัวนะครับ ทาตามแนวยาวนะครับ เวลาทาก็ ไม่ต้องเยอะนะครับไม่ต้องหนามากแต่ให้ทั่ว เสร็จเรียบร้อยต่อไปก็รอ กาวแห้งนะครับ ก็เกือบเป็นการ ประกอบ เกือบสุดท้ายแล้วนะครับทีนี้ หลังจากที่เราประกอบ เสร็จ จากตรงนี้นะครับเราก็จะ ติดเทป ใยสับปะรด ที่ปีกกับฐานรองปีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันการ หล่นและกระแทกและปีก หลุดนะครับ นี่ครับ รอ แห้งนิดนึงนะครับ พอเริ่มแห้งได้ที่นะครับเราก็ เอา ฐานรองปีกนะครับเวลาติดนะครับเราก็จะติด จากหน้าไปหลังนะครับให้มีลักษณะเอียง นะครับ เมื่อเรามองเทียบกับ แกน ระดับแล้วให้มันมี เอียงนะครับก็คือเอียงไป ทางด้านที่ เราให้เลี้ยวนะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยถนัด ซ้ายก็จะให้เอียงไปทางด้านซ้ายนิดนึงนะครับ หลังจากเอียงได้ที่แล้วนะครับก็จับ กด ลำตัวให้ ติดกับ ฐานรองปีกนะครับ อ พอติดแล้วนะครับมันก็จะมีลักษณะ เอียงนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าเรามันเล็กมองเห็นหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะ ติดเข้ากับ ปีกนะครับโดยมองด้านหน้านะครับมองไม่ค่อยเห็นไฟ เงา นะครับ ก็กดลงไปนะครับ ไล่จากหน้าไปด้านหลังนะครับ แล้วก็ใช้ นิ้วก้อยนะครับ กดลงไปตรง รอยต่อระหว่างปีกแบบนี้นะครับในขณะเดียวกันมือด้านล่างก็ประคองนะครับ ไม่ให้ ปีกมันเกิดอาการ แบนลงไปนะครับประคองไว้นะครับกดให้ แน่นนะครับ อ่าพอกดแล้วปุ๊บ เราก็จะได้ อ่ารูปทรงเรียบร้อยนะครับ ก็คือเป็นเครื่องร่อน เกือบเสร็จแล้วนะครับทีนี้ต่อไปก็คือเราจะต้องติด เทป ใยสับปะรดกันปีก หลุดนะครับ วิธีการก็คือ อ่า ก็ไม่ต้องเยอะเหมือนเดิมนะครับ ติด พอ อยู่ นะครับ อ่ะก็ติด ระหว่างปีกนะครับ กับ ฐานรองปีกนะครับ เราก็ใช้สันทุเหล็กกดเข้าไปนะครับ นี่นะครับรีดไปเรื่อยๆแล้วก็ดันขึ้น แล้วก็ลูบนิดนึงนะครับ ไป อีกฝั่งนะครับ ฝั่งก็ติดเหมือนกันนะครับ เสร็จปุ๊บใช้สันทุเหล็ก กด ให้แนบกับ ฐานรองปีกนะครับเสร็จแล้ว ติด ยึดระหว่าง ฐานรองปีกกับ ลำตัว ครับ สั้นนิดเดียวนะครับ แล้วก็ ติด คาดไปเลยนะครับ แค่นี้ก็ แข็งแรงแบบสุดๆแล้ว เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไป ขั้นตอนสุดท้ายนะครับที่เราจะ ทำ นะครับก็คือการ ติด ตะขอนะครับที่เรา ทำไว้เมื่อกี้นี้นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะติดเนี่ยเราจะใช้หมุด หมุดบอร์ดนะครับ แทงเข้าไปที่บริเวณ ด้านหน้านะครับ ขยับวัดมาสักประมาณ ประมาณสักสองเซนนะครับสองเซนติเมตรนะครับ หนึ่งจุดห้า หรือสองเซนติเมตรไม่เกินนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ กดจิ้มเข้าไปตอนที่กดเนี่ยให้ให้เราให้เราดูตามแนว นะครับตรงนี้ให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ อ่าเวลา เวลาจิ้มเข้าไปนะครับอย่ากดแรงเราใช้วิธีการแทงเข้าไปแล้วหมุนนะครับก็จะทะลุขึ้นไปฝั่งหนึ่ง หลังจากนั้นเราเอาตะขอ ฝั่งที่สั้นๆเนี่ยนะครับกดลงไปใน รูที่เราเจาะเมื่อกี้นี้นะครับ มองไม่เห็น จากมันมืดนะครับอ่ะกดลงไปนะครับ พอกดลงไปปุ๊บมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยต่อไปเราจะใช้ เทปใยสับปะรดนะครับ ยึด เข้ากับ ลำตัวอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็ ไม่ต้องติดเยอะนะครับติดพอ ประมาณนะครับซึ่ง แค่นี้ก็ถือว่า เยอะแล้วนะครับ เราก็ติดหมุน ไปตาม ลำตัวนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยถ้ามันมีส่วนไหนที่มัน โผล่หรือยื่นออกมาเราก็ใช้กรรไกรหรือ คัตเตอร์ตัดแต่งออกมาได้นะครับ ก็เสร็จเกือบเรียบร้อยนะครับ ซึ่งหลังจากนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือเราจะต้องถ่วงด้วย ดินน้ำมันนะครับดินน้ำมันเนี่ย เราก็หลักการเดิมก็คือเราจะยังไม่รู้หรอกครับว่า จะเติมมากหรือน้อยนะครับก็ใช้วิธีการ จับ ปีกขึ้นมานะครับเราก็ใช้มือ ทดสอบ สมดุลว่า ปีกเรา อยู่ตรงกลางไหมนะครับ ก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับ อ่ะซึ่งตอนนี้ก็น่าจะยังเบาหัว นะครับก็เติมดินน้ำมันไป สักเล็กน้อยนะครับไม่เยอะ ก็ถือว่าการสร้างเครื่องร่อนนะครับ แบบ ยิงด้วยยางนะครับ ก็เป็นอัน เสร็จสิ้นนะครับก็คือประมาณนี้นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ เราก็จะ ปรับสมดุลของเครื่องได้ประมาณนี้นะครับทีนี้เนี่ยหลังจากนี้ก็คือเราจะต้องทดสอบเรื่องของการ ร่อนนะครับว่าเครื่อง ร่อนแล้วมีลักษณะอาการเป็นยังไงซึ่ง เราก็จะต้องมีการปรับ นะครับปรับให้เครื่องของเราเนี่ยร่อนแบบ มีอัตราร่อนที่ดีนะครับแล้วก็เวลาเรา ยิงขึ้นไปเนี่ยให้เครื่อง มี ลักษณะก็คือพุ่งขึ้นไป ในแนวดิ่งก่อนแล้วก็สามารถที่จะพลิกกลับตัวบน อากาศนะครับโดยที่ไม่เกิดอาการ หัวปักลงมาแล้วค่อยร่อนต่อซึ่งมันจะทำให้เสียเสียระดับนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ วิธีการปรับนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ปรับอะไรนะครับก็ เบื้องต้นก็อาจจะแค่ปรับให้เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวขวา ตรงนี้นะครับแผนหางดิ่ง ด้านบนนะครับ แล้วก็ ดูเรื่อง การสตรอนหรือหัวมุดแค่นั้นเองนะครับซึ่งต่อไปก็เราจะไปทดสอบกันนะครับ ก็ยังไงติดตามดูการทดสอบนะครับ